Sahamongkolfilm และกาลีนาขอจัดเต็มแบบหมดแม็กส่ง 5 เทพโปรเพลเยอร์แถวหน้า ร่วมทีมเกมเมอร์เกมแม่
วันนี้พวกเราก็มาในนามของทีม Higher ครับ ไม่เคยคิดไม่เคยฝันเหมือนกันครับว่าจะได้มารวมทีมกันนะครับ เพราะปกติก็แบบเป็นคู่แข่งอะไรกันอย่างนี้อยู่แล้ว แต่ก็เป็นความรู้สึกใหม่ที่แปลกดีครับ
นั่นก็เป็นตัวละครผู้หญิงคนนึงแหละที่เล่นเกมอยู่ในกลุ่มหญิงล้วน ชื่อทีมว่า Killer C ต้องบอกเลยว่าเป็นทีมหญิงล้วนที่สวยที่สุด
พร้อม caster ที่มาเพิ่มความสนุกในการแข่งขัน e-sport บนจอภาพยนตร์
ถ้าภาคการแข่งขันเนี่ยจะเป็นแบบภาคแบบสดๆ แล้วก็จะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบเรียลไทม์ซึ่งแบบเราจะไม่รู้มาก่อนเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าเกิดเป็นหนังเนี่ยมันอาจจะมีบทมาเพื่อที่เป็น guideline นะครับทำให้เราเนี่ยได้รู้อะไรบางอย่างแล้ว แล้วก็แสดงความรู้สึกของเราออกไป
รวมถึง part เกมที่ปรากฏในหนังเรื่องนี้ถูกเล่นโดยเหล่าโปรเพลเยอร์ของการีนา
มีการช่วยจัดทำเวิร์กช็อปให้มากันที่บริษัท Garena เลยนะว่าเราก็เกณฑ์น้องๆที่เก่งที่สุดในการสอนแม้สอนตั้งแต่การ position การจับ
กลุ่มวัยรุ่นไม่ค่อยยากครับผม แต่สำหรับกลุ่มผู้ใหญ่เนี่ยจะยากหน่อย <laughs> เขาจะไม่เคยเล่นเกมมาก่อนนะครับ คือเราจะต้องไปสอนเขาให้ได้ว่าแบบจับอย่างนี้นะ มือซ้ายเดินมือขวาตีอะไรเงี้ยครับผมมันจะยากตรงนั้นครับ
โอเค ตอนนี้เรากำลังอัด in game อยู่นะคะ ก็คือเป็นภาพ in game ที่ขึ้นมาระหว่างของภาพยนตร์นะคะจะเกิดขึ้นก็คือเหมือนเป็นอัด in game ตามนักแสดงในเรื่องที่ได้เล่นไปแล้ว
นาครอส10 และ 15 เทล27 มาหลอด29
โอ้ตายคอ ถอยถอยเจมา เดินเข้าเลน อันนี้คืออาจจะเป็นตอนที่มาปางบอกว่าแต่ขวัญคิดว่ามันจะไวไปไหมเพราะมันเพิ่งเลเวล1
ก็มีพูดคุยกันบ้างครับว่าแต่ละคนเล่นเกมเก่งแล้ว คนนึงเป็น pro player คนนึงถนัด cast ผมก็มีทำเป็น shortlist นะฮะว่าอยากได้ภาพแบบไหนประมาณว่าแต่ละตัวละครมันทำอะไรอยู่ในเกมว่างั้นเถอะโดนฆ่าตายบุกทีมเวิร์กประสานงานกันยังไงนะครับ
และนี่คือเบื้องหลังแมตช์สำคัญเพื่อตัดสินชะตาว่าเกมแม่จะ win หรือเกมลูกจะเกม Mother Gamer เกมเมอร์เกมแม่ 10 กันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์